แต่งหน้าฮาโลวีนกันนะคะ ทุกคนลุคนี้ก็มาในความแบบกะโหลกกะเลิกนะคะเริ่มต้นจากการใช้คอนซีลเลอร์นะคะกบไปที่ริมฝีปากเรานั่นเองนะคะอันนี้คือมิวรองพื้นมาแต่งหน้ามาแป๊บนึงแล้วนะคะก็เลยแบบทากบสีปากไปก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งพับนะทุกคนเพื่อเพิ่มความแบบแน่นเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่ามันยังกลบสีไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแล้วก็มาปาดคิ้วเพิ่มกันนะคะ ทุกคนเพื่อให้คิ้วมันเข้มขึ้นแล้วก็เส้นเรียงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนคิ้วก็ยังต้องตั้งอยู่นะคะ ถึงจะเป็นผีก็ตามนะคะ ตัวนี้คือปาดแล้วตั้งดีจริงนะคะ ทุกคนแล้วกันน้ำด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาทานะคะด้วยสีทองก่อนเลยนะคะ คือมีพื้นสีอยู่แล้วนิดนึงนะคะ ก็อาจจะทองทองชมพูชมพูนะแล้วก็ทาที่ใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลกลางๆนะคะทุกคนอมแดงนิดๆนะคะ ทาที่หางตาไปสักนิดนึงนะคะให้มันมีเงาขึ้นลึกสวยดีนะคะแล้วก็ใช้สีนะคะอมนูดนิดนึงนะคะ ก็ทาที่กลางตาให้มันดูมีประกายมากยิ่งขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อกันที่หัวตานะคนถึงเป็นผียังต้องสวยนะคะนะแล้วก็ใช้ glitter นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตานั่นเองนะ แล้วก็ทาที่ใต้ตาด้วยนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ใช้สีดำนะคะ matte ๆเลยนะ ทาที่หางตาอีกนิดนึงค่ะเพื่อเพิ่มความลึกเข้าไปอีกนั่นเองนะทุกคนจริงๆ ถ้าไม่แต่งเป็นลุคผีลุคนี้ก็คือเป็นลุคที่แบบ smoky eye คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่เน้นแบบเขียนอายไลเนอร์นะ แล้วก็กลบสีส่วนเกินนิดนึงนะคะ ด้วยสีเนื้อๆนะคะ ทุกคนฝนไปเลยนะคะ แล้วก็มาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะลุคนี้มันก็อยากได้หางยาวๆนิดนึง แล้วก็จิกๆหัวตานิดนึงนะคะ ทุกคนก็ฝึกกันนะคะ ในการจิกหัวตานะ ค่อยๆเขียนไปนะคะ แล้วก็ใช้นะคะ ดินสอสีดำนะคะ ทุกคนทาไปที่ใต้ตาด้วยนิดนึง เพื่อแบบเพิ่มความเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ที่หางตาด้วยนะคะ แล้วก็ blend ด้วยพู่กันนะแล้วก็เพิ่มอายแชโดว์สีดำนะคะ เพื่อเพิ่มความฟุ้งเข้าไปอีกนะทุกคน แล้วก็ปัดมาสคาร่าเพิ่มนะคะ เพื่อให้ตาดูมีขนตามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ขนตาล่างด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เสร็จไปแล้วนะสำหรับงานตานะคะ มาต่อกันที่งานผีกันดีกว่าทุกคนนะคะ ใช้ปัดแก้มสีแดงนะทุกคน อันนี้ก็คือสวยงามมากนะใช้ทีนะคะ มาทาที่บริเวณใต้ตาให้มันดูแบบความช้ำช้ำช้ำเลือดช้ำหนองอะไรเงี้ยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอมชมพูนะคะ มาทาที่ใต้ตาอีกทีหนึ่งเพื่อเพิ่มความแบบช้ำเข้าไปอีกนะทุกคนเน้นๆที่แบบบริเวณใต้ตานะ ให้ไล่จากสีเข้มไปสีอ่อนนั่นเองนะทุกคนนี่ก็เพิ่มความลึกให้กับใต้ตาเช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มสีน้ำตาลแดงเข้าไปเช่นเคยนะคะทำแบบเกลี่ยๆไปเรื่อยๆนะทุกคนมันจนมันแบบก็จะช้ำก็จะเข้มอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะทุกคนแล้วก็ใช้อายไลเนอร์ของเราเนี่ยนะทุกคนมาเขียนเป็นเส้นตานะให้มันดูมีความแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ให้มันดูแบบมีเหมือนมีเส้นเลือดใต้ตาที่มันดำๆเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือลากไปแบบฟรีสไตล์เลยนะคะ ว่าใครจะเอาแบบแตกแขนงจากทางไหนยังไง โดยเน้นที่หางมันจะแบบให้หางมันฟุ้งๆแหลมๆนิดนึงมันจะได้ดูแบบน่ากลัวมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอมาเขียนใต้ตา แล้วก็ใช้อายแชโดว์เช่นเคยนะทุกคนเพื่อเพิ่มความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะคะ มองไปตรงนี้ก็คือน่ากลัวแล้วจริงๆทุกคนแต่งแค่เนี้ยนะ ก็ค่อยๆฟุ้ง เอาเศษอายแชโดว์มาทาใต้ตาให้มันดูฟุ้งๆมากยิ่งขึ้นนะคะให้มันดูเข้มๆเนาะแล้วก็เราจะมาวาดโครงกระดูกกันทุกคนก็วัดจากกระดูกเราจริงๆเลยนะทุกคน แล้วก็ใช้ gel liner สีน้ำตาลนะคะเอามาร่างเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เขียนง่ายนะแล้วก็ลบง่ายด้วยนะคะถ้าใครไม่พอใจก็ลบๆไปนะคะแล้วเขียนใหม่นั่นเองนะแล้วก็เรามาวาดฟันกันนะคะนะจริงก็เขียนไปแล้วแต่ฟรีสไตล์เลยนะคะแล้วก็ค่อยๆเขียนไป ตามเล็บของเราที่มีนะว่าตามเล็บก็ได้หรือไม่ก็วาดแบบฟรีสไตล์เลยนะคนอยากได้ฟันแบบไหนเรียงเส้นยังไงความลึกขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้มีเว้นช่วงปากไว้นะเพราะว่าจะทำแบบสีเข้มทำเงาข้างในนะคะแล้วก็มาตัดขอบด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะทุกคนก็ใช้แปรงแบนๆที่มีนะคะก็ไล่เส้นตามขอบไปให้มันดูแบบเงาๆลึกๆฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็เกลี่ยๆลงมาให้มันดูแบบมีความเป็นธรรมชาติ มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะให้มันดูเป็นเงาแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเองนะคะอีกข้างหนึ่งก็ทำอีกเช่นเดียวกันนะคะทุกคนค่อยๆทำไปนะแล้วก็ใช้สีเข้มสีดำมาตัดเส้นอีกทีนึงให้มีความลึกเข้าไปอีกนะคะทุกคนมันจะได้ดูมีความบุ๋มๆนิดนึงตรงกรามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทาที่ปากนะคะอย่างที่บอกนะแล้วก็มาตัดเส้นตรงขอบฟันด้วยนะทุกคนจริงๆถ้ามีพู่กันแหลมๆก็คือจะเนียนกว่านี้นะคะแต่นี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ตามไปตามกรรมนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะสำหรับงานปากของเรานะคะ แล้วก็มาวาดฟันรายละเอียดนิดนึงนะคะนี่จะใช้ glitter ที่มีความสีขาวมุกๆนะแต่ว่าก็มันก็ขาวได้เท่านี้นะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เข้มเท่าไหร่นะสีมันไม่ใช่แบบเป็นสีครีมให้มันทึบอะไรอย่างนี้นะคะแต่เราก็มาเพิ่มความทึบด้วยสีฝุ่นสีขาวนะคนแต่อย่างที่ว่านะคะก็ไม่ได้ทำให้ฟุ้งแบบเข้มเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นสีฝุ่นนะเนาะมันก็ต้องแบบเน้นๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็เอาเท่าที่ได้นะคะจากนั้นก็เพิ่มเงาที่จมูกนิดนึงให้มันดูแบบเหมือนกะโหลกที่มันทุบเข้าไปอะไรอย่างนี้นะค่อยๆวาดแล้วก็ใช้อายแชโดว์สีดำเช่นเคยนะคะเอามาปัดๆปลายๆนะทุกคน แล้วก็ระบายไปตามช่องเลยนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ไปดู finish look กันค่ะ นี่นะคะได้ประมาณนี้นะทุกคนก็ว่าจะชอบกันแล้วก็ไปดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเนาะเป็นแบบอยากดูเพื่ออรรถรสนั่นเองนะคะ ก็เอาสีเทคนิคไปแต่งตามกันได้นะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะและบ๊ายบายนะคะ Happy Halloween นะคะทุกคน เดินทางปลอดภัยนะคะ